ต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องราวชีวประวัติ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ว่ากันว่า ท่านเป็นผู้มีบุญที่ทำไว้แล้วแต่ปางก่อน ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ตอนอยู่ในวัยเยาว์นั้น ท่านเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด และมีปัญญาไปทางเจริญในทางที่ดี นั่นก็คือ ท่านไม่ชอบทำบาป ไม่ชอบเบียดเบียนผู้อื่น มีคุณลักษณะคือความเมตตาอ่อนโยนอยู่เสมอ ชอบดำริตรีตอง ต่อปัญหาข้อสงสัย จนกว่าจะได้รับความกระจ่าง และที่เห็นได้เด่นชัดคือ ท่านมีความฉลาด สุขุม และมีปฏิภาณฉับไว มีไหวพริบเฉียบพลัน ประกอบกับทั้งขยันขันแข็งในการทำงานทุกอย่าง ไม่เกียจคร้าน อีกทั้งยังแสดงความรับผิดชอบต่อภารกิจของตน อย่างเอาใจใส่ ดังนั้นพระอาจารย์มั่น ตอนที่อยู่ในวัยเด็ก จึงเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของบิดามารดาอย่างยิ่ง พอถึงวัยอันควร ท่านได้ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาหนังสือไทย หรือไทยน้อยขอมกับอาของท่าน และเป็นที่ชื่นชมจากอาว่า อาจารย์มั่นนั้นเป็นเด็กฉลาด เรียนรู้และเข้าใจอย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำฉับไว เมื่ออ่านหนังสือเขียนแตกฉานพอควรแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่น ได้ให้ความสนใจต่อการอ่านอย่างยิ่ง ท่านชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ที่พอจะหาได้ในตอนนั้น รวมไปถึงนวนิยายทางภาคอีสาน ที่เรียกกันว่า ลำพื้นลำแผ่น ซึ่งสอดแทรกคติธรรมเอาไว้อย่างแยบยล ดังได้กล่าวไว้แล้วว่า ปุพเพจกตะบุญญตา ผู้มีบุญที่ทำไว้แล้วแต่ปางก่อน เป็นเหตุปัจจัยน้อมนำจิตใจของท่านพระอาจารย์มั่น ให้ฝักใฝ่ในสมณเพศตั้งแต่เยาว์วัย เหตุนี้ เมื่อท่านอาจารย์มั่น อายุได้สิบห้าปี ท่านจึงรบเร้าขอบรรพชาเป็นสามเณร ในการต่อมา มีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรมเป็นพื้นฐานเบื้องต้น และรู้สึกเป็นความสงบสุข มีความพอใจในเพศสมณะอย่างยิ่ง จนกระทั่งอายุสิบเจ็ดปี บิดา บิดาของท่านขอร้องให้ท่านลาสิกขา เพื่อมาช่วยการงานไร่นา เพราะว่าไม่มีใครแบ่งเบาภาระได้ เนื่องจากบิดามารดาไม่แข็งแรงเช่นวัยฉกรรจ์ ท่านพระอาจารย์มั่น จึงจำใจลาสิกขาบท ออกมาสู่โลกฆราวาสอีกครั้ง พ้นวัยเด็กกลายเป็นหนุ่มชายฉกรรจ์เต็มตัวอายุสิบเจ็ดปี ท่านพระอาจารย์มั่น ก็ดำเนินชีวิตไปตามปฏิวัติวิสัยของปุถุชนคนธรรมดา หมดงานไร่นาแล้ว ก็เที่ยวเตร่เฮฮากับมิตรสหายพอสมควร แต่กลับไม่ถึงเตลิดเปิดเปิง เข้าทางอบายซึ่งมีสุรายาเมาเป็นรากฐานเบื้องต้น ขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นหนุ่มรุ่นอยู่นั้น ท่านมีมิตรสนิทซึ่งอายุแก่กว่าท่านไม่มากนัก คือท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ หรือสิริจันโทจันทร์ เป็นฆราวาสเช่นกัน ทั้งสองหนุ่มนั้นมีนิสัยที่ตรงกัน จึงคบหาสมาคม สนิทสนมเป็นที่ยิ่งกว่าใครอื่น และขณะนั้นท่านพระอาจารย์มั่น ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำหมอเพลง ตัวฉกรรจ์ของหมู่บ้านเลยทีเดียว คราวหนึ่งที่หมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งมีงานบุญรื่นเริง สองหนุ่มก็คือพระอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณอุบาลี ก็ไปเที่ยวที่งานนั้นด้วยเช่นกัน ผู้คนชาวบ้านนับพันคน ซึ่งอยู่ในละแวกนั้น และก็ใกล้เคียงต่างพากันมาร่วมงานคับคั่ง เป็นงานบุญใหญ่เช่นนี้ การละเล่นที่สนุกสนานเพลินใจของคนในท้องถิ่น ก็คือการเล่นลำเพลิน เวลานั้นมีสาวสวยคนหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอลำเก่งฉกาจ มีไหวพริบปฏิภาณ ยากที่ใครจะเทียบฝีปากได้ เธอขึ้นเวทีท้าให้ใครก็ได้มาประชันการแข่งขัน ท่านพระอาจารย์มั่นกำลังอยู่ในวัยหนุ่มรุ่นคะนอง ฮึกเหิมลำพองเป็นกำลังเช่นกัน ท่านก็ขึ้นไปบนเวทีรับคำท้านั้น พอว่ากลอนเพลงกันไปคนละลำ ปรากฏว่าพระอาจารย์มั่นสู้คารมไม่ได้ พ่ายแพ้ไปชนิดฝีปากคนละชั้น แต่ท่านยังฮึดสู้ไม่มีถอย และก็พ่ายแพ้ไม่เป็นกระบวนอีกตามเคย ท่านเจ้าคุณอุบาลี ซึ่งยืนอยู่ข้างล่าง ท่านเจ้าคุณอุบาลี ซึ่งยืนดูอยู่ พลอยอกสั่นหวั่นไหวไปตามๆกัน มองไม่เห็นทางที่พระอาจารย์มั่นจะแก้ลำแก้อายว่ากลอนเอาชนะได้เลย จึงรีบกระโดดขึ้นเวที แซงตีสีหน้าตื่นตระหนก บอกว่า บอกพระอาจารย์มั่นว่า มารดาของท่านตกจากเรือนสูงลงมากองกับพื้น จะเป็นจะตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้รีบกลับบ้านโดยด่วน ท่านพระอาจารย์มั่นตกใจ และแม้กระทั่งสาวเจ้าคารมในการจัดจ้านนั้น ก็พาตื่นตระหนกไปด้วย ท่านรีบผละจากเวทีประชันเพลง กระเหิดกระหอบตามท่านเจ้าคุณอุบาลีออกจากงานไปทันที ทั้งเดินทั้งตามทั้งวิ่งกันไปไกลพอสมควร พอถึงที่แล้ว ท่านเจ้าคุณอุบาลีก็เลยหยุดหัวเราะลั่นด้วยความขบขัน บอกความจริงว่ามารดาของพระอาจารย์มั่นยังอยู่ดีที่บ้านไม่เป็นอะไร ไม่มีเรื่องอะไรร้ายๆเลย กล้ำกลายดังที่กล่าวมาไม่มีเลย เหตุที่ต้องแต่งเรื่องร้ายขึ้นมา เพื่อว่าต้องการให้ท่านพระอาจารย์มั่น รีบลงจากเวที ก่อนจะถึงขั้นอับอายพ่ายแพ้หมดประตูสู้นั่นเอง ท่านพระอาจารย์มั่นพอรู้ความจริงก็ฮึดฮัดขึ้นมา ว่ากลอนที่ลำไปนั้น ตกเป็นรองสู้ไม่ได้ ไม่ใช่จะสู้เขาไม่ได้จริงๆ เพียงแต่เสแสร้งแกล้งทำเพื่อรักษาน้ำใจฝ่ายหญิง ให้เกิดความไมตรีต่อกันเท่านั้น หากสู้กันต่อไปอีกสักหน่อย จึงจะแสดงคารมตอบโต้ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย ว่าผู้ใดจะกาจเหนือกว่ากันกันแน่ เลยเป็นอันว่า คืนนั้น สองหนุ่มจำต้องกลับบ้าน เลิกประชันการแข่งขันหมอลำหมอเพลงอีกต่อไป นี่เป็นเรื่องราวที่ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระข้องแวะกับอิสตรี ตามประสาหนุ่มเพียงครั้งเดียวที่ปรากฏ อีกทั้งเรื่องนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความรัก และเป็นความห่วงใย ระหว่างพระอาจารย์มั่นกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ตั้งแต่ยังอยู่ในเพศฆราวาส และสานสัมพันธ์ดังกล่าว สืบทอดยาวนานมาตลอดชั่วชีวิตสมณเพศของท่านทั้งสองด้วย